อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink นะคะ หลายคนเนี่ยก็คงกำลังใจจดใจจ่อ อยากจะเห็นแฟชั่นสนามบินของพวกเธอกันแล้วใช่ไหมล่ะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ วันนี้ค่ะสี่สาว Blackpink เนี่ยมีบินไปอเมริกาเพื่อร่วมงาน วี เอ็ม เอ อย่างแน่นอน เห็นมีข่าวนะคะ แจ้งว่าพวกเธอค่ะจะบินไปอเมริกาเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งเวลาไทยนะคะ ก็รอกันอีกนิดนึงค่ะ ช่วงเย็นนะคะ น่าจะได้เห็นแฟชั่นสนามบินของพวกเธออย่างแน่นอนส่วนตอนนี้ค่ะก็มาร่วมกันฉลองนะให้กับยอดขายอัลบั้ม BornPink กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ล่าสุดค่ะมียอดพรีออเดอร์ทะลุ สอง ล้านอัลบั้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือได้ว่าค่ะเป็นยอดนะคะที่สูงที่สุดตลอดกาลของศิลปินหญิง K-ป๊อป ตอนนี้กันเลยทีเดียว อือหือ สองล้านนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ดังนั้นค่ะเหลืออีกนะคะประมาณ สาม อาทิตย์นะก่อนปล่อยอัลบั้มเต็มในวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ YG ก็คาดว่านะคะ อาจจะได้มากกว่า สาม ล้านอัลบั้มกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โห ไม่ค่อยขิงเท่าไหร่เลยเนาะ แต่ว่าแบบนี้นะคะ แค่เพิ่งเริ่มต้น แล้วก็ YG ค่ะยังกล่าวอีกด้วยนะคะว่า MV ไตเติ้ลอีกเพลงหนึ่งเนี่ย เพิ่งถ่ายเสร็จนะคะ เรียบร้อยไปเมื่อวานนี้นั่นเอง เอาเซ่งานนี้ค่ะมี MV อีกเพลงหนึ่งเนาะมาเสริมทับด้วยนะคะ ยอดขายเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าอย่างแน่นอน YG ค่ะ ก็เลยแบบว่าออกมาขิงให้โลกรู้ไปเลยนะคะ ว่ายอดขายตอนนี้ค่ะปังมากขนาดไหน แค่เพิ่งเริ่มต้นนะก็ทะลุ สอง ล้านไปแล้วนะคะ แหมแหม อันนี้เนี่ยอย่างนะออกมาเป็นคนให้ข่าวเองหรือเปล่าคะเนี่ย ทำไมพักนี้นะรู้สึกว่า YG ค่ะขิงแรงหนักมากเลยนะคะ อาจแต่ก็ต้องให้อภัยเนอะเพราะว่ามันเป็นความจริงค่ะ เอาเป็นว่าเย็นนี้นะคะประมาณ ห้าโมงครึ่งค่ะ ก็มารอติดตามนะสี่สาว Blackpink ที่สนามบินกันนะคะคุณผู้ชม แอดจะเอาข่าวอัปเดตนะคะมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า